นายอนุรุตแซ่หย่องครับ ชื่อมวยชื่อแสนเก่งสอตอเหล็กครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมาสามอาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สอตอเหล็กครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดพิษณุโลกครับ
อยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีคู่ปล้ำคู่ซ้อมเนี่ยกตัญญูสอตอเหล็กครับ
แล้วก็พวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ส่วนสูงร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอแสนภูมิที่เขามาแทนใช่ไหม เคยต่อยกันไหมกับแสนภูมิเป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยกับแสนภูมิมาไหม
ไม่เคยครับ ครับ ไม่ได้ศึกษาเลยครับ
ยังไม่ได้ดูเลยแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยตามสไตล์เลยครับ
ก็ค่อยไปเรื่อยก่อนเนาะแล้วก็ดูอาวุธเขาว่าเป็นแบบไหนเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์แล้วครับ
ครับ ใช่ครับ ตรวจโควิดมาต่อยประมาณสามไฟต์ได้ครับ
สามไฟต์ไปต่อยที่ไหนบ้างไฟต์แรก
ไฟต์แรกต่อยที่ไอเพชรบุรีครับ
เพชรบุรีเป็นไง
ชนะครับ
ชนะมานั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยไฟต์ที่สองต่อยที่
ต่อยที่บางกำครับ
ที่
บางระกำครับ
อืมเป็นไงบ้าง
ชนะ
ก็ชนะเหมือนกันอีกก็ปล่อยปล่อยต่อยเหมือนกันแล้วไฟต์ที่สาม
ไฟต์ที่สามต่อยที่พิจิตรครับ
พิจิตรเป็นไง
ชนะ
ชนะเหมือนกันอันนั้นก็ปล่อยต่อยหมดเลย
ครับ
อืมอันนี้เป็นไฟต์ที่สี่
ครับ
อันนี้ชั่งต่อย
ครับ
เมื่อกี้เราเข้าไปสอบแล้วเป็นไงบ้างน้ำหนัก
ผ่านขาดเลยครับ
อืมก็คือมาขาดนิดนึงก็สบายๆเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับ ร่างกายตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะอาการสมบูรณ์
ครับ
แข็งแรงคืออาการบาดเจ็บไม่มี
ครับ
อ่าวันเราต่อยมวยเมื่อนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วทั้งหมดเลยที่รวมๆที่ต่อยมา
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดไฟต์เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดพิโลกครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับ ช่วยเชียร์แสนเก่งสอตอเหล็กด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ